กับการชี้แจงแบบถามวัวตอบควาย ชี้แจงได้ไม่เด็ดขาดเลือกที่จะชี้แจง บางทีก็เดินหนีเลย ถ้ามองจาก4วันที่ผ่านมา ผมสรุปในญัตติได้เลยครับว่าพอกันที8ปีที่ทำให้คนไทยมืด8ด้าน มืดไปแล้ว3ด้านครับคือการแถลงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยของท่านนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมากับยุทธศาสตร์3แกน แห่งอนาคต พอแถลงออกมาฟังดูแล้วก็เหมือนเรื่องซ้ำๆเป็นแผ่นเสียงตกร่องที่พูดมาตลอดเป็นในๆว่าอยากจะขอ เวลาอีก2ปีให้ออกดอกผลให้มันเกิดสำเร็จ ไม่ได้ต้องการจะอยู่ต่ออีก2ปีท่านนายกพูดวันแรกครับบอกพวกผมนี่แหละเข้าใจกันผิด บอกว่าอีก2ปีมันถึงจะสำเร็จไม่ได้หมายความว่าผมจะอยู่ต่ออีก2ปี ตรงนี้นี่ผมต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกครับผมขอโทษท่านนายกถ้าเกิดพวกผมเข้าใจผิด ถ้าอย่างนั้นท่านนายกพูดตรงๆพูดกันชัดๆว่าท่านพอแล้วใช่ไหมครับอีก2ปีนี้ ท่านจะไม่สืบทอดอำนาจท่านจะไม่คิดถึงตัวท่านเองคิดถึงประชาชนเป็นหลักถูกต้องหรือไม่ เมื่อแถลงออกมาครับ3แกนแห่งอนาคต ก็มีฉันทามติสหบาทามาจากทุกที่ทุกทางครับว่า3แกนนี่คือ3กลวง3แกนนี่คือ3กลวงไม่ว่าจะเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศจนไปถึงคนที่ลำบากที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าสัว EEC ไม่ว่าเขาจะเป็นนายธนาคารอันดับต้นๆของประเทศไทยไม่ว่าเขาจะเป็นสื่ออาวุโสไม่ว่าเขาจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ว่าเขาจะเป็นสสทางฝ่ายค้านของเพื่อไทยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับท่านประธานว่าท่านนายกแถลงออกมาท่านไม่รู้เรื่องว่าท่านกำลังพูดอะไรอยู่ครับ ไม่มีสาระไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไว้วางใจไม่ได้ครับ ในช่วงที่ สถานการณ์บ้านเมือง ร้อนเป็นไฟ ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงประชาชนเดือดร้อน นายกรัฐมนตรี คนต่อไป ของประเทศไทย จำเป็นที่จะเป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนก่อนตัวเอง ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความสามารถรอบรู้รอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องในประเทศหรือเป็นเรื่องต่างประเทศ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เป็นคนที่มีความฝันแต่ไม่เพ้อฝัน พร้อมที่จะดึงพลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ เข้ามาร่วมทำงานร่วมกันถึงแม้ว่าเขาจะเห็นต่างด้วยกันแต่เขาพร้อมที่จะรับฟังและพร้อมที่จะมาสร้างประเทศที่ดีกว่าไปด้วยกัน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวอย่างที่ผมได้กล่าวมา เป็นที่พิสูจน์แล้วครับว่ารัฐนาวาที่ถูกนำโดยพลเอกประยุทธ์ในช่วง8ปีที่ผ่านมาไม่ได้พาพวกเราไปที่ไหนและการเดินทางเหล่านั้นควรจะจบได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปขอบคุณท่านประธานครับ
สรุปแล้วกัน นะสรุปแล้วกันเมื่อกี้ท่านก็พูดถึงรถยนต์อะไรของท่านท่านก็ว่ารถยนต์ผมมันไม่ได้เรื่องคนขับไม่ดีนะผมก็จะใช้ว่าการเดินทางก็แล้วกันจะได้ไม่ซ้ำกันใหม่เดี๋ยวท่านก็ว่าการเดินทางผมไม่ดีก็แล้วกันนะก็รู้อยู่แล้วไม่มีทางเสริมกันอยู่แล้วนะเพราะท่านเป็นฝ่ายค้านนี่นะใช่ไหม สรุปการเดินทาง8ปีเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ ก็กราบเรียนผู้ทรงเกียรติทั้งหลายพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับจากข้อกล่าวหาที่ว่าการบริหารราชการแผ่นดินของผมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นผิดพลาดล้มเหลวไร้ความรู้ความสามารถไม่สามารถจะแก้ปัญหาประเทศได้ไม่สร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนได้เลยนะครับอันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายผมก็เจอปัญหาเหล่านี้แล้วก็บวกมาเรื่อยๆปัญหาผมนะซึ่งผมก็ฟังทุกท่านนะผมจดไว้หมดนะครับเอกสารผมเต็มหมดเลยนะ ก็อันไหนดีผมก็รับไปนะครับ <coughs> อันไหนไม่ดีผม ก็สวดมนต์ให้ไป นะ ผมไม่เป็นศัตรูกับท่าน ทั้งนี้นอกจากการแก้ปัญหาวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งโควิดและพลังงานนะครับและความขัดแย้งในโลกใบนี้ของเราเนี่ย กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ผมก็ขอย่อนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าการเดินทาง8ปีของเรานั้นเพื่อไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้สั้นลงด้วยการเล่าประกอบภาพนะครับซึ่งอาจจะกล่าวว่าเป็นภาพผลงานไม่ได้แบบอุ้ยโม้โอ้อวดแต่เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมแล้วจับต้องได้แล้วนะครับและมีประชาชนส่วนหนึ่งรับประโยชน์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็จำเป็นต้องพูดเพราะท่านพูดถึงว่าผมกู้กันมาเยอะมาทำอะไร นะแต่ถ้ากู้มาที่ผ่านๆมากู้แล้วมีผลงานหรือเปล่าไปเทียบตรงนั้นด้วยก็แล้วกันมันก็กู้เหมือนกันแต่วันนี้ก็กู้มากเพราะว่าสถานการณ์ มันทับซ้อนหลายเรื่องด้วยกันที่ผมต้องเผชิญในเวลานี้นะครับ8ปีแห่งความมั่นคงอันนี้ผมอยากให้ เป็นความสำเร็จความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติกับผมไปด้วยนะแล้วแต่นะคนไทยที่เป็นคนไทยก็แล้วแต่นะหลายคนก็อาจจะไม่เห็นด้วย นะครับแต่ผม ก็คิดว่าที่มันสำเร็จมาได้นี่เดียวกับคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ร่วมมือกันทำให้ผมทำงานเหล่านี้สำเร็จนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นก้าวแรกๆของการเดินทางไกลของผมนะครับผมเชื่อในคำกล่าวที่ว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนข้างคนอยู่ที่ผลของงานสิ่งที่เริ่มดำเนินการไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ผม มีอย่างเดียวคือผมภูมิใจว่าผมทำอะไรสำเร็จท่านจะว่าผมไม่สำเร็จก็แล้วแต่ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่การทำอะไรต้องรู้ตัวเสมอนะครับก็เพื่อจะฝากไว้ให้ทุกท่าน ที่เก่งๆเนี่ยนะมีโอกาสเนี่ยได้สานต่อกันไปกันแล้วกัน ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ครับประเทศไทยจะยังคงต้องยืนหยัดอยู่อย่างนี้ นะแต่ผมจะอยู่หรือไม่อยู่ประเทศไทยก็ต้องอยู่อ่ะ ใช่ไหม นะเป็นดินแดนแห่งความเจริญสงบและสันติสุขบนแผ่นที่โลกตลอดไปผมขอฝากนะเรื่องเดียวคือความร่วมมือความร่วมใจในการทำงานอะไรดีสอนกันบอกกันแนะกัน นะ มันจะได้สำเร็จและเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนแล้วเราจะได้ยืดอกออกมาทุกคนกล่าวคำว่า เราภูมิใจที่เราเป็นคนไทย ผมฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ